นี้ อ่ะอยากให้ดูกลับกล้องยังไงเอ๊ะ ดูสิ
าก
สวยจังอี
บาย เจ
วันนี้นะครับเราก็ได้ไป ล่องเรือเหมือนที่พูดไว้เมื่อวานนะจ๊ะ ไปดูปลาโลมาครับแล้วก็ไปไปดูปลาวาฬ โลไม่มาครับปลาโลไม่มา ปลาวาฬก็ไม่มาเหมือนกัน
มันไม่ยอมแชร์โลให้
อดเจอแต่ไม่เป็นไรแหละ เจอลิงแทน <laughs> เจอลิงแทน
มีคนแอบถ่ายรูปเราด้วย
อืม
ตอนที่ถ่ายลิง
ก็ไม่ไม่ได้แอบถ่ายเขาขอถ่ายเลยอืมเอาก็เขา
จริงเหรอ
พี่มาพี่คิมคะเรียกเลยจ้า
ไม่เห็นมีคนแท็กมา
นั่นแหละตอนนั้นแหละที่เราดูลิงไง
อืม ตายังไม่หายเจ็บหรอ
เออ ไหนไหนเท่ากันไหม
ไม่เท่า
ตาบวมเพิ่งนวดเสร็จตาบวม เพิ่งตื่น
อาหารมาแล้ว
วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่องสามสิบสามนะ
ละคร
ใช่แล้ว ดูละครนะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับผม
มีวันไหนบ้างยังงงตารางคิวละครออนมาก
มีวันพุธ วันพุธพฤหัสไง
พุธพฤหัสจะได้ชมสองวัน
พุธพฤหัสแล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้
แล้วก็
แล้วก็ข้ามไปธันวาวันที่หนึ่ง
ข้าวสวยครับผม
ครับ
ตอนนี้เป็นคั่วกลิ้งปลา
ครับผม
น้อยครับผม
ได้
คั่วกลิ้งปลา
มาแล้วหนึ่ง ข้ามไปธันวาหนึ่งถึงสิบห้าดูยาวๆไปเลยจ้า
หนึ่งถึงสิบห้าแล้วจบเลยปะ
จบเลยสิ
เอ๊ะจริงปะ
<laughs> ละครบ้าอะไรจบเร็วมากเลย ฉายยังไง
ก็ควรจะได้ไปเที่ยวก็รีบๆดู
แกงเลียงผักรวมครับผม
โอ้
อย่างนี้นะครับ
แกงเลียงผักรวม
อาหาร ให้ดูอาหารให้ดูอาหารโรแมนติกแบบนี้เราต้องสั่งอาหาร ไทยครับ มีคั่วกลิ้ง
อันนี้เป็นหล่นปูม้า
มี แกงเลียง
หล่นปูม้าดีมาก
ปูม้าเนื้อแกะเองเอามาต้มเองครับ
สรุปปูม้าเนื้อหรือเนื้อแกะครับ
ปูม้าครับผม
แปว เงียบกริบ
พี่
มุกนี้เงียบเลยผม
พี่กำลังคิดอยู่
ผักสดครับผมออร์แกนิกครับ
ให้ดูวิวอีกทีแล้วกันให้ดูวิวอีกทีแล้วกันดูวิวดูวิวอ่า ไงล่ะ
บีพระอาทิตย์สีชมพูอีกแล้ว
สีชมพูอีกแล้วแต่ต้นไม้บัง
แต่ต้นไม้ป่า
ไม่เป็นไรเห็นชมพูเบาๆเอาสิ
ก็ยำผักกูดส้มโอ
เอ๊บ ผักกูดส้มโอ
ครับผม ข้าวสวย
ขอบคุณค่ะ
เรายังอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ วันนี้จะมาลาบอกว่าอย่าลืมดูละครนะจ๊ะ ดูพี่อาทิตย์ นะฝากฟ้ามีตะวันนะครับ
แล้วสรุปคือพ่อร้ายใช่ไหม
พ่อพระเอกพ่อนางเอก
พ่อทั้งคู่อะร้ายใช่ไหม
เอา รอดู ดูรุ่นใหญ่เขาเล่นกันสิ
ร้ายแน่นอน เขาว่าร้าย
หลายเลยอ่ะ
ร้ายมันมีรูปอันนึงที่แบบ
หักหลัง หักหลัง
ที่กอด กอดก้าวอยู่อย่างเงี้ยแล้วก้าวร้องไห้อ่ะ
เออ อืมใครใครกอดพี่ดุ๊กหรือว่าพี่โอ๊ต
ร้ายเลย พี่ดุ๊ก
พี่ดุ๊กอืม
พี่ดุ๊กแบบ แน่นอน
แน่นอน
เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาเขาว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าที่แบบ มากกว่าแค่แบบ ละครรักโรแมนติกธรรมดา
ไงไง รอดูแล้วกัน คืนนี้เราก็จะรีบ กลับมาดู
เราจะต้องไปดูแพลงก์ตอนก่อน เราจะไปดูแพลงก์ตอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบกลับมาดูละครสองทุ่มครึ่ง
อืม
อะไรเหรอ
ผมนี่รอดูตั้งแต่ถ่ายทำแล้วครับรอดูผมแล้วครับเปิ๊บ
อ๋อ
เปิ๊บเปิ๊บ
พี่เปิ้ลชอบน้องก้าว
<laughs> พี่มี่โดนพี่หมากหลอกแล้วหลอกอะไรติดตามตลอดเลย
แพลงก์ตอนเหรอ
ติดตามตลอดเลยครับติดตามผมแล้วครับเปิ๊บ
น้องก้าว น้องก้าว
อืม
เห็นคลิปแล้วนะออกยังอ่ะ คลิปที่เราไปเที่ยวเชียงรายอ่ะ
อ๋อยังยังยังไม่ได้ลง
โอ้โหกว่าจะออกโอ้
ยังยังยัง
ยนี่ปลา
ผลงานคุณภาพอ่ะของเปิ๊บ
โอ้โห
เตรียมดูนะครับทุกคนเอ่อครูหลังห้องนะครับเข้าไปดีไปไปทีเข้าไปที่ Facebook
เข้าไปที่ Facebook นะ
<laughs> เอ่อครูหลังห้องนะฮะ หมี อ่ะอยากให้ดูกลับกล้องยังไงเอ๊ะ ไปดมขี้ช้างกันครับ
ขี้เขามีกาแฟขี้ช้างเราก็กินมาแล้ว
ใช่กาแฟขี้ช้างแพงกว่าขี้ชะมดอีกบอกให้
จริง
แพงมากเลย
แล้วก็อร่อยนะหอมดีหอม
ผลิตเออ
หอมขี้ ไม่มีไม่มีกลิ่นขี้
ไม่มีไม่มีอร่อยอร่อย
ใช่
ขอดูหน้าพี่คิมชัดๆนี่ไง
ตาพี่คิมไม่ค่อยสวย ตาไม่เท่ากันเป็นโรคจิตตาไม่เท่ากันไม่ได้
มีเนื้อปูพริกเหลือง
ผมว่าจานนี้ใหญ่ไปนะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับ
โอเค
อุ้ยอันนี้ดูดีมาก
อ่าไหนไหนไหนอ่ะอ่ะ
อันนี้ใส่ไข่ป่ะคะ
เนื้อปูครับผม
ไข่ด้วย
ไข่ด้วยครับ
ไข่ด้วยไข่ด้วยไม่เป็นไรกินกินกินทุกอย่าง
ไม่เป็นไรกินละวันนี้
เครื่องปรุง ผมวางไว้ข้างนอกก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่ต้องบีบมะนาวนะคะ
พี่หมาพี่คิมจะมีละครคู่กันไหมคะยังครับผม
ยังค่ะ
ยัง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  น่าไปเที่ยวมากตามรอยใช่ครับควรนะครับควรมาที่ทับแขกนะครับแล้วก็มาขึ้นเขาหงอนนาคด้วยนะครับ ชื่นใจแน่นอนชื่นใจแน่
<laughs> กินข้าวแล้วนะคะ
โอเค โอเค อย่าลืมดูนะครับอย่าลืมดูตราฟ้ามีตะวันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
คืนนี้นะ ทำไมไม่คล้ำแดดเลยใช้ครีมอะไรกันคะ
อ๋อวันนี้ไม่มีแดดเลยจ้ะ
อยู่แต่บนเรือ อุ้ยแสงสวยแล้ว
แสงสวยนะบี
ว้าว
ที่เป็นยา
โอเค ไปด้วย ลาไปด้วยแสงสุดท้ายของวันนี้นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนดูละครให้สนุกนะจ๊ะ Good night.